เราจะมาสอนการทำลายน้ำกันนะครับ สำหรับ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่รู้ถึงคุณค่าของรูปภาพนะครับผม ในอนาคต รูป ของคุณจะสามารถนำไปขายได้ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุน ไปซื้อสินค้ามา จำหน่ายเลยนะครับ ในตัวของรูปภาพมันมีมูลค่าทางการตลาดอยู่ หรือทางการพาณิชย์ ในขณะนี้โลกออนไลน์ได้มีการขโมยรูปภาพ ไปใช้ เชิงแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของสินค้า 1 2 เจ้าของรูปภาพเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะ เจ้าของรูปภาพขาดผลประโยชน์ไป อีกในหนึ่งมันหมายความว่า สินค้า ที่มันเป็นสินค้าของเรา เมื่อเรานำรูปภาพ มาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆแล้ว ควรจะใส่ลายน้ำไว้ ไม่เช่นนั้น รูปภาพ ที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเรา อาจจะโดนแอบอ้าง หรือ โดนขโมยไปใช้ หากิน สุดท้าย เราก็เสียผลประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่ขายของออนไลน์ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำลายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการคาด การใส่แบบ เชิงลึก หรือใส่โลโก้ วันนี้ จะใช้แอปอะไร ลองดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ไปหาโหลดแอป PicsArt มา แอปนี้นะครับ แอปนี้ สามารถแต่งรูป ใส่ลายน้ำ แต่งวิดีโอ ทำได้หลากหลาย ครบจบ all in one นะครับ สำหรับสายอาร์ตหรือสาย create ต่างๆ สามารถใช้แอปนี้ได้ คุ้ม สำหรับใครที่มันไม่มีงบนะครับผมก็ใช้เป็นตัวฟรีไปก่อน สำหรับใครมีงบก็จัดเลยครับผมคุ้มค่าแน่นอน ส่วนสำหรับผม ฟรีเหมือนเดิม เพราะ ไม่มีงบครับ เข้ามาแล้วก็ คนใช้ฟรีก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะเราจน ความอดทนเราต้องสูงกว่า เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปกดที่รูปบวก ในลำดับเหตุการณ์นี้นะครับ ผมจะจำลองการคาดลายน้ำ เป็นรูปง่ายๆ เอาเป็นรูปสินค้าสักสินค้าหนึ่ง เอาเป็น อันนี้ดีกว่า แต่ก็ต้องรอนะครับผม ใช้ของฟรีก็ต้องทนดูโฆษณากันไปก่อน ใครมีงบก็จัดกันได้เลยนะครับ คุ้มแน่นอน ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปสังเกตเครื่องหมาย สติ๊กเกอร์ เข้าไปที่หัวข้อสติ๊กเกอร์นะครับผม ถ้าคุณ มีแบบผมแล้ว หรือเรียกกันว่า ลายน้ำสำเร็จรูป ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มันจางเกินไป เอาใหม่ อันนี้คือการคาดโลโก้ สมมติว่าเราจะคาด แนะนำให้คาดไปที่ตัวสินค้านะครับ แล้วก็ค่อยใส่จางเอา ลดความทึบลงมา อันนี้คือแบบหนึ่ง แต่ในอีกแบบหนึ่ง ที่เป็นลักษณะที่ไม่เป็นทางการหรือเป็นรูปขายสินค้าที่ไม่ได้ต้องการโลโก้อะไรมากมาย ให้มาใช้วิธี ข้อความ อยู่ตรงนี้ครับ กดไปที่ข้อความ สมมติว่า เราจะใช้รูปสินค้านี้ โพสต์ลงไปในเพจใดหรือ Facebook ใด ให้เราใส่ลายน้ำไปใน แบบนั้น อ้างอิงยกตัวอย่างเช่น Facebook เพจ ก็เขียนไป อันนี้เป็นจิวเวลรี่เครื่องประดับสแตนเลส แท้ราคาปลีกส่ง แต่งให้มันดูสวยงาม เสร็จแล้วก็ไปที่ ความทึบ อย่างอื่นไปลองเล่นกันดูนะครับผม แค่นี้เราก็คาดลายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วน รูปแบบอื่น ก็ลองดูกันนะครับผมลองหาเล่นกันดูนะครับเมนูภาษาไทยอ่านไม่ยากเข้าใจไม่ยากนะครับผม คุย ภาษาไทยกันอยู่แล้วไม่มีภาษาอังกฤษสักตัวเลย น่าจะเข้าใจกันง่ายๆ โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ จากผม Mr.Chain